มี่เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยภาพเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆุดเลยครับไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวหาพี่น้งองบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียเขาทำเพียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตานแล้วก็ประมาณ1 5วันเนี่ยก็ดีขึ้นจากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผม จากตัวที่เป็นมะเร็งปี4 4, 4 9, ่สตอนนี้ก็ห้าแปให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่หารเสริมเนี่ยทมให้ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้กระย่าพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจากอานป้องกันไว้ก่อนมเมรง คือโรคซึ่งเกิดมีเซลล์ผิดปกติขึ้นในร่างกายและเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินปกติร่างกายควบคุมไม่ได้เป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุดสถิติทั่วโลกในอัตราการตายจากโกรคมะเร็งสูงถึง8.2ล้านคนทั่วโลกปี4ีเเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปั๊บเนี่ย น้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว,ว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่พี่น้องๆมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ตถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะกิคิดจะกล้าตัวตายด้วยนะจะผูกก่อตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นยังยังใส่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29โลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตานแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้นจากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยดีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเรงปี4 49 ตอนนี้ก็58แตามให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจางอ่านป้องกันไว้ก่อนถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับเพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้